ค่ะ หลังจากที่เราบดเมล็ดกาแฟ2ช็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ กดให้เรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดเศษกาแฟผงให้เอี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเข้าเครื่องชงกันค่ะ เตรียมช็อตกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่าน้ำเลยค่ะ เราจะต้องการน้ำที่2ออนซ์นะคะ เอสเปรสโซ่ช็อตของเราก็จะแบบนี้นะคะ ดูสายกาแฟนะคะ ชงแบบบาสเกตน้ำไหล2ทางนะคะ ตอนนี้ หอมมากค่ะ ถ้าเครื่องที่แบบมีแรงดันดีนะคะ เมล็ดกาแฟดีเราก็จะได้กาแฟช็อตออกมาที่แบบรสชาติคงที่ ปริมาณกาแฟด้วยนะคะ และความละเอียดในการบดด้วย เอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ2แก้ว น้ำเอสเปรสโซ่ช็อตตรงนี้ก็คือ2ออนซ์นะคะ แล้วก็เราจะไปเตรียมส่วนผสมของน้ำมะนาวกันค่ะ ตวงน้ำร้อนนะคะ อยู่มาให้ได้อยู่ที่ 100 ml แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่ผงมะนาว นี่คือ1ช้อนโต๊ะนะคะจะเท่ากับ2ช้อนชา แต่เมนูนี้เราใช้แค่ ผงมะนาว1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในน้ำร้อน 100 ml เสร็จแล้วเราก็จะกดน้ำเชื่อม1ปั๊มนะคะ 1ปั๊มนี้เพื่อนๆตวงเอาก็ได้นะคะ จะเท่ากับ 10 ml ค่ะ เดี๋ยวมากดน้ำเชื่อมแป๊บนึงค่ะ ได้น้ำมะนาวแล้วนะคะ เราก็เทลงไปที่แก้วก่อนเลย เสร็จแล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ น้ำมะนาวเราก็ลงไปอยู่ในน้ำแข็งเย็นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบมะนาว แต่งกลิ่นนิดนึงนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะสะดวกใช้มะนาวสดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ top ไปด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ ไหวเอสเปรสโซ่2ช็อต ตอนนี้ก็คือผสมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเมื่อกี้ทดลองดื่ม รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าน้ำอเมริกาโน่น้ำส้มอ่ะ เพราะว่ามันมีความแบบเปรี้ยวหวานของมะนาวอะค่ะ ดื่มแล้วสดชื่น แล้วกลืนลงไปแบบมีรสขม หอม หอมทั้งกาแฟหอมทั้งมะนาว นะคะ เปรี้ยวหวานลงตัวแล้วก็ได้รสอเมริกาโน่อะค่ะ น่าจะถูกคอคนที่ชอบสายแบบว่าดื่มกาแฟสวยๆอะนะคะ เป็นตัวเลือกนะคะเพื่อนๆ ก็อเมริกาโน่ส้มอเมริกาโน่น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ตอนที่เทค่ะ เราอาจจะใส่น้ำมะนาวลงไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งแค่ครึ่งเดียว คนๆๆก่อน แล้วค่อยเติมน้ำแข็ง แล้ว top ด้วย อเมริกาโน่อีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แยกชั้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย รีบไปหน่อยลูกร้องงอแงนะคะ จัดว่าเป็นเมนูสดชื่นนะคะ ก็ลองทำกันดูได้ อร่อยค่ะ สายอเมริกาโน่ ไม่ควรพลาด